นะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะคุณผู้ชม เขาได้จัดงาน Phangan Music and Wonder Magic Light มหัศจรรย์แซงซี่แซงซี่ที่พะงันนะคะเพื่อเป็นการที่จะยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยเมื่อหัวค่ำของวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ทองศาลาอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธนาคมรื่นพาณิชย์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านเป็นประธานเปิดงาน Phangan Music and Wonder Magic Light มหัศจรรย์ดนตรีแซงซี่ที่พะงันค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชากรในพื้นที่โดยใช้ดนตรีและก็แซงซี่เป็นกิจกรรมหลักที่ว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะที่ว่าเดินทางมาเที่ยวในเกาะพะงันนี่แหละการเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
โอ้ ครับกิจกรรมในงานนี้มีที่ว่านาคืนแรกนี่ศิลปินมกค่าการ์เด้นและน้องยอมนี่เดี๋ยวเต้นอยู่เต้นหน้าเวทีไม่เจอ
น้องริบบิ้นดู
นะ อ๋อวันที่5ศิลปินไก่กะละมังนะครับแล้วก็วันที่6นะครับยิ่งลี่และแต่คืนนะครับและบอยพิกเมเกอร์มีการแสดงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเด่นหรือ EDM ใช่ไหม
EDM
กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมลดโลกเลอะไปกับอบจนะครับนำขยะมาและของที่ระลึกภายในงานนะครับในสถานการณ์ต้องเริ่มการท่องเที่ยวครับเล่าเรื่องพะงันนะครับกิจกรรมนวดและโยคะนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกิจกรรมโคเรียสุนทรีดนตรีแสงสีเสียงนะครับ ศิลปะทางดนตรีศิลปะดนตรีบำบัดระดับโลกเนี่ย ดูนะเขามีเครื่องนั้นนะและการแสดงสินค้าอาหารนะครับของที่กว่า30บูธนะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเขาบอกมากันเป็นหมื่นเลยนะทางสายการบินทางท่าเรือนี่คึกคักและห้องพักนะครับน้องอิงออมเราไปฟังเสียงทันรองกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จวันนี้พี่น้องประชาชน
ไก่โคมก็ได้นะดีเจเอียนเรียกโคมนะกะละมังนะ
มาล้น จริงๆ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือได้ส่วนราชการต่างๆนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากไก่กะละมังแล้วจะได้พบกับ EDM เช่นเดียวกันครับ
ทั้งฝ่ายท้องที่ฝ่ายท้องถิ่น นะครับทุกภาคส่วนฝ่ายการท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือดีแล้วก็ได้ร่วมกัน จัด
ครับผม
ร่วมกันนำเสนอให้ได้เกิดกิจกรรมต่างๆนี้ขึ้นมา
อันนี้ เดี๋ยวทำท่าก่อน
ไม่ใช่มาจากอบจ.
ทำท่าให้ผอประยุทธ์สั่งเห็นก่อนว่าเป็นแฟนคลับของน้องหญิงลี
อย่างเดียวแต่มาจากทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันคิดขึ้นมาครับ
สีจุมพล